สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกลหมากรุกไทย ราชสีห์ติดบ่วง ของนายสุรินทร์รัตนวิจิตร หรือหมอสุรินทร์หรือหมอดินแดงนั่นเอง อาอยู่ในนิตยสารหมากรุกไทยฉบับที่หกนะคะ เรามาดูกันว่าตำแหน่งขุนขาวมีเบี้ยหงายสามตัว มีขุน ส่วนฝ่ายดำมีเรือหนึ่งลำ มีเบี้ยคว่ำหนึ่งตัว แล้วก็มีขุนที่อยู่ในมุม ขาวได้เดินก่อน ขาวเดินเบี้ยหงายมาที่ฉอชิงเจ็ด ดำก็เดินเรือไปกอไก่สี่เพื่อจะยาวเรือมาตีลุกขุนขาว ขาวไม่สนใจเดินเบี้ยหงายเข้ามาที่ฉอชิงหก ดำตีลุก ขุนขาวเดินมาที่ยอหญิงหกไม่กินเบี้ยดำ เพราะว่าในกรณีที่ ดำ อาจจะมี ขัดอับหรือกรณีที่เรือกิน ดำก็จะมีเบี้ยเดิน ทำให้ขาวสามารถทำลุกจนได้ ดำก็ไม่มีตัวเดิน ก็ไม่รู้จะเดินอะไรก็เดินเบี้ยขึ้นมา ที่ยอหญิงสี่ ขาวก็ไม่สนใจดำเหมือนกันเดินเบี้ยหงายเข้ามาที่ชอช้างหก ก็หงาย ในจังหวะเมื่อกี้นี้ถ้าดำไม่หงาย ดำ กิน เบี้ยหงาย ตัวนี้ ขาวก็จะเอาขุนกิน แล้วดำก็ต้อง หงายเบี้ยอยู่ดี ถ้าไม่หงายเบี้ยเดินขุนก็จะโดน ถ้าเดินขุนมานี่ก็จะโดนขัดอับ แล้วก็รอลุกจนอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าดำเอาเรือกินเบี้ยปุ๊บ ขุนกิน หงายเบี้ย ขาวก็จะลุกสองทีจน อย่างนี้ก็จนอยู่ดี ขาวเอาเบี้ยหงายลุก สองทีจน ก็จบไปแล้วนะคะ กับกลราชสีห์ติดบ่วงนะคะ ในกรณีที่เกิด การแข่งขันจริงๆ อย่าให้เกิดรูปนี้ เป็นอันขาด <laughs> อย่าให้ขุนไปอยู่ในมุมนะคะ จะทำให้เราเสียดายมากๆเลย ก็ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ